สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับ คลิปนี้อูนำไชยกะสิพาท่านผู้ชมทางช่องเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับกะตามต่องวดกันด่วนๆเนาะครับ งวดนี้กะขอให้โชคๆมันมานำกันเด้อครับ คลิปนี้ครับ พ่อลึกลับกะกลับมาแล้วเนาะครับ หลังจากที่เพิ่นป่วยไปนานเนาะครับ เพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้พ่อเพิ่นก็เฮ็ดนาทำงานอยู่นาอยู่บ้านปกติเนาะครับ ดีขึ้นเนาะครับ เดี๋ยวอูนำไชยจะ พาท่านผู้ชมทางช่องโทรไปถามข่าวเพิ่นก่อนจะเอาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ นี่แหละครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อลึกลับด้วยครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอบคุณ FC ทางช่องทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยครับ ผมก็สิปรับปรุงพัฒนาแก้ไขขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาอัด คลิปอยู่หน้าบ้านแม่น้ำเสียเหมือนเดิมเนาะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเนาะครับ ตามกันต่อคลิป 3 แล้วก็ยาวไปคลิป 4 เนาะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมไม่เด้อครับ นี่แหละครับ น้องออมกะสิเปิดซ่อง ภายในคืนนี้แหละครับบ่ซั่นก็มื้ออื่นเนาะครับเพราะว่าแม่น้ำเสียก็ กำลังเคลียร์ให้อยู่นะครับ ถ้าเปิดช่วงนี้ก็มันร้อนคักโพดครับอาจี มื้อคืนยามมื้อแลงเนาะครับ อาบน้ำแต่งตัวดีๆ มาถ่าย หน้าปกโปรไฟล์ YouTube เนาะครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม ผมกะสิพาทุกท่านไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อลึกลับเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับบุญน้ำไส้สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีวางได้
อยู่ดีสำบายบ่ครับพ่อ
อยู่ดีสำบายอยู่
ฝนตกดีบ่พ่อทางคุณครับ
โอ้ฝนบ่ตกบ่คือทั้งไสว่านบ่คือทั้งเปียปูเสงไว้เด้
โอ้ทางนี้ทางพุ่นบ่ตกบ่พ่อ
บ่แห้งกินๆอยู่
เป็นได้พ่ออาการดีขึ้นบ่ครับ
เออไข้แน่แล้วไข้แน่แล้ว
บ่เจ็บอันท้องเลยบ่พ่อ
เออ
แต่กี้มันเจ็บแบบใดพ่อเจ็บแบบปวดๆไปเลยบ่พ่อ
โอ้ยเจ็บแบบ จังไดล่ะเจ็บโอ้ยเจ็บคัก
เจ็บคักคือเป็นไส้ติ่งบ่พ่อ
บ่ใส่ติ่งบ่เจ็บปานนี้
ปาดโธ่ไส้ติ่งบ่เจ็บปานนี้
จริงบ่เจ็บปานนี้จะจริง
ครับเจ็บแบบพวนท้องบ่พ่อ
หึ
แบบพวนท้องเลยบ่พ่อ
บ่แล้วเจ็บแบบจังไดล่ะเจ็บแน่นๆเจ็บแน่นแม่ท้องไข่ไหม
โอ้ มันทรมานเนาะพ่อ
เฮ้ย เกือบมันตายวะ
บัดนี้ <laughs> วันนี้อาการดีขึ้นแล้วเนาะพ่อ
เออขึ้นแล้ว
เอานี่แหละครับผมก็เลยมา ตามต่องวดเนาะพ่อเป็นเลขสูตรแม่นบ่ครับ
เลขสูตรฝันว่าท่านได้ฝันก็คืองวดก่อนนั่นโอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้ยจั่งซั้นแหล้วพ่อ บัดสิตามบัดสิแม่นก็บ่ได้ตามเนาะพ่อ
เห็น นั่น เห็นเบอร์โทรมันมาอยู่แต่ว่าอัน เฮ็ดเวียกก็ได้ล่ะค่าเฮ็ดงานอยู่ก็เลย บ่ได้โทรกลับ
เฮ็ดงานเฮ็ดนาอยู่บ้านก่อนบ่พ่อ
เออ วันเข้าวันน้ำอยู่หน้าพุ่นนะ
เดี๋ยวรอโรงงานน้ำตาลเปิดพู้นเนาะพ่อ ครับ เอางวดนี้เลขสูตรไปก่อนเนาะพ่อ
เอาเลขสูตรไปก่อนฝันเดี๋ยวจังนั้นนั่น
ครับ คันฝันพ่อก็โทรมาหาแหน่เด้อพ่อ
เออคันฝันเดี๋ยวจะโทรไปบอกดอก
ครับพ่อ เอาสูตรนี้บนล่างบ่พ่อ
สูตร บนคือบนล่างคือล่าง
ครับพ่อ
เอาบนแล้วเอาล่างก่อน
เอาบนก่อนพ่อวิ่งบนครับ
เราวิ่งบนบ่
ครับพ่อ
วิ่งบน5เด้อ
วิ่งบน5ครับ
แม่นวิ่งบน5
ครับ
บาดนี้ตัว ประกบมัน
ครับพ่อ
ตัวประกบมันมี9มี1มี2
9 1 2ครับ
ตัวประกบ
จับคู่บัดนี้พ่อ
จับคู่
ครับ
95
95ครับ
15
15ครับ
25
25
จำนี่
มี3ชุดบ่พ่อ3ชุด
สามชุด
ครับต่อมาเป็นล่างมันบ่พ่อ
ตัวนั้นเป็นล่าง
ครับผมวิ่งล่างครับ
วิ่งล่างบ่
ครับพ่อ
วิ่งล่างกับหาคือกัน
วิ่งล่าง5เหมือนกันครับผม
คือกัน
ครับ วิ่งล่าง5ตัวประกบบ่บัดนี้พ่อ
ประกบมี3มี7มี8
มี3มี7มี8ครับ จับคู่ครับผม
53
53ครับ
57
57ครับ
58
58ครับ
แค่นี้
แสดงว่าเลขมี6คู่เนาะพ่อ
มี6คู่
ครับเป็นสูตรโบราณบ่พ่อ
สูตรตะเก้าคนแล้ว
สูตรตะเกาดึกดำบรรพ์บ่เนาะพ่อ <laughs> เฮ็ดเข้าดีครับผม งวดนี้ก็ มั่นใจเนาะพ่อ
มั่นใจอยู่วันนี้ก็ได้มั่นใจอยู่
พ่อเน้นให้อู๋นำไชยตัวใดครับ
อันนั้นบนเอา นั่นละ95นั่นละ
95เนาะพ่อบน
งาน
ส่วนล่างครับผม
กันเลข3ตัวเอา395
เลข3ตัว395เนาะพ่อ
งาน
395ครับนี่แหละครับ ส่วนเลขล่างนะพ่อเน้นตัวใดครับ
เลขล่างนี่เอา57กับ58นี่ละ
57กับ58เน้นครับผม นี่แหละครับ งวดนี้จัดลอตเตอรี่บ่พ่อ
จัดงวดนี้ก็สิไปจัดลอตเตอรี่จ้ะ
สองตัวท้ายเลยเนาะพ่อ
สองตัวท้ายนี่ละ
<laughs> โอ้ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพ่องวดนี้เนาะ
ลอตเตอรี่
ครับ เอาสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะพ่อ เซากินไปแล้วพ่อบัดนี้
อัน เซากินแล้วเด้
โอ้เซาแล้ว
บ่ไหว
อันกินอีกก็คือปวดอีกแม่นบ่พ่อ
บ่ไหวกันกินนี่ตายแท้เลยบัดนี้
โอ้โหท้องบ่ใหญ่แม่นบ่พ่อตอนนี้
ฮะ
ท้องบ่ได้ใหญ่แม่นบ่พ่อ
บ่ต้องธรรมดาแล้วเรียบแล้ว
โอ้ ยังไข้อยู่เนาะพ่อเซาเร็วอยู่ นี่แหละครับ หายเร็วๆเด้อครับพ่อ นี่แหละครับเอา
งวดนี้ก็ปังๆเฮงๆอีกคือเก่าหั่นล่ะ FC
ครับพ่อ
ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้รถ
ครับเอามีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับพ่อ
ก็ให้ FC สุผู้สุคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ งวด ที่ฮอดนี่ให้ปังๆเฮงๆเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ครับ ครับพ่อ เอาอู๋นำไชยก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
สาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับอู๋นำไชยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขพ่อลึกลับไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่แหละครับก็เป็น วิ่งบนวิ่งล่างเนาะครับมีตัวประกบคู่ให้พร้อมครับ ส่วนวิ่งบนเนาะครับก็จะเป็นวิ่งบน5ตัวประกบบน9 1 2ครับ จับคู่บนครับ3ตัวบน3 9 5 2ตัวบน9 5 1 5 2 5ครับผม นี่แหละครับเน้นที่95เม็ดเดียวครับ ส่วนแนวทางตัวเลขวิ่งล่างครับวิ่งล่างวิ่งหาเหมือนกับบนคือกันเด้อครับ ตัวประกบล่างนะครับ3 7 8ครับ จับคู่ล่างครับ53 57 58ครับเน้นที่57กับ58เด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับฝากเป็น แนวทางตัวเลขพิจารณาเบิ่งเอานำกันเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายลงให้ท่านผู้ชมทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ขอบคุณพ่อลึกลับครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ